Hi เพื่อนๆ อาหารสามนาทีวันนี้ขอเสนอเมนู แกงไก่ใส่มะเขือ อันดับแรกเราก็ผัดพริกแกงก่อนเลยจ้า พอพริกแกงได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ของเราลงไป อืม ผัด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 ไปเลย ปรุงรสหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงเนาะ ไก่สุกแล้วเราต้องใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่มะเขือของลงไปเลยค่ะ ต้มจนมันสุกเนาะ ทุกอย่างได้ที่แล้ว เราจะปิดท้ายด้วยการใส่ใบมะกรูดค่ะ สูตรนี้น้ำแกงเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราชอบใช้น้ำแกงขยำข้าวกิน อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาแกงไก่ใส่มะเขือของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หอมด้วยเนาะ อืม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปกินข้าวก่อนหิวแล้ว บ๊ายบายค่ะ